เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
คงจะเป็นเรื่องน่าเสียดาย ถ้าหากกระเป๋าหรือของใช้แบรนด์เนมของคุณเกิดคราบสกปรกและเปรอะเปื้อน จนยากที่จะทำความสะอาดด้วยตนเองได้ แต่ด้วยแนวคิดของผู้แทนธุรกิจรายนี้ จะทำให้กระเป๋าและของใช้ชิ้นโปรดของคุณกลับมาสะอาดเหมือนใหม่ ภายใต้การดูแลที่ได้มาตรฐานค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเพื่อนคู่คิดวันนี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจแนวใหม่ ที่นิยามตัวเองว่าเป็นธุรกิจสปากระเป๋า และของใช้แบรนด์เนม ที่โดดเด่นด้วยเทคนิคการดูแลพิเศษ มีคุณภาพ และเชื่อถือได้ค่ะ
ทุกคนที่ใช้กระเป๋าเนี่ยเขาหวงทุกคนนะคะเราใช้เราก็หวงเพียงแต่เราใช้แล้วเราไม่ได้เป็นคนระมัดระวังมุมกระเป๋าสีถลอกทำยังไงน่าคือทำใจอย่างเดียวจนมาได้เจอธุรกิจเนี่ย
จากกระแสความนิยมการใช้สินค้าแบรนด์เนมที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี แต่เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจรับทำความสะอาดของใช้แบรนด์เนมเหล่านี้ กลับพบว่ายังมีน้อยรายอยู่ จึงทำให้ธุรกิจประเภทนี้ยังมีช่องว่างสำหรับผู้ที่สนใจอีกมากเลยค่ะ
กระแสเยอะมากคือทุกวันนี้เดินเห็นทุกคนใช้แบรนด์เนมหมดเลยแล้วเป็นอะไรที่มันต้องการการดูแลรักษา
จุดเด่นของธุรกิจแบรนด์นี้คือ การทำความสะอาดของใช้แบรนด์เนม โดยเฉพาะกระเป๋า ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง เพราะคุณสุจิราภรณ์ทราบดีว่าสิ่งของแต่ละชิ้นทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน ดังนั้นการดูแลรักษาก็ต้องต่างกัน โดยสิ่งที่จะเน้นเป็นพิเศษก็คือ การใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีคุณภาพสูง ซึ่งนอกจากจะทำให้ของใช้ของคุณกลับมาดูเหมือนใหม่แล้ว ยังช่วยกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยล่ะค่ะ
จะไม่เคยบอกลูกค้าว่า 100% การทำสีกระเป๋าแต่ละชนิดไม่มีทางเหมือนสีเดิม 100% ต้องมีการอธิบายกันก่อนตั้งแต่แรก
นอกจากรับทำความสะอาดแล้ว ที่นี่ยังมีบริการซ่อมแซมของใช้และกระเป๋าที่ชำรุดให้กลับคืนสภาพเดิมโดยช่างผู้ชำนาญ แถมยังรับเปลี่ยนสีกระเป๋าให้ดูสดใส หรือจะเปลี่ยนสีใหม่ไปเลยก็ทำได้ไม่ยากค่ะ
เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักชื่อเสียงสำคัญการรักษาคุณภาพของเราก็สำคัญความซื่อสัตย์อะค่ะมันจะทำให้เราอยู่ได้นานที่สุด
หากลองพลิกแพลงความคิด หาช่องว่างทางการตลาดจากธุรกิจเดิมๆ ความสำเร็จก็รอคุณอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด